ชุดแต่ง Mazda CX 30 นะครับ พร้อมติดตั้งแล้วนะครับ byTJclub แต่งรถนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีลายผลิต Kevlar ด้วยนะครับ เพิ่มมิติของรถให้ดูสวยงามนะครับ เรียบหรูดูแพงยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยสเกิร์ต CX 30 นะครับ สเกิร์ตหน้านะครับ ดีไซน์เรียบหรูดูแพงนะฮะสเกิร์ตด้านข้างนะครับ แล้วก็คิ้วนะครับ สีบรอนซ์ตรงกาบประตูนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะมีนี่ฮะสเกิร์ตท้ายนะครับ byTJclub แต่งรถนะครับ 0909546999 นะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการติดตั้งนะครับ สั่งสีนะครับ ก็สามารถสั่งสีได้เลยนะครับ บริษัท TJ มันขับนะครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ